ก็คือทางเลือกของเจ้าหน้าที่ในการที่จะแสดงกับผู้ก่อเหตุมีอยู่หกระดับอันแรกคือการปรากฏตัว นะครับอย่างว่าซึ่ง อย่างที่ ตำรวจ มา บอกว่าปรากฏตัวนี่นางเสืออยู่ มีแท้มาซะหน่อย อะไรไหม โอ้ พี่น้องดูนะครับ ตำรวจ เวลาแต่งตัวนี่เห็นง่ายต้องมีความพร้อมเห็นบ่ เป็นไม่ไหวหรอกไม่ไหวเฮ้ย เชื่อกัน เฮ้ยตำรวจขี่รถเข้ามาเลย ไอ้บอ
ช่วงสาธิต การใช้อุปกรณ์ไม้งาม ครับของ
อ่านะครับ
อบรมตำรวจบ้าน
สถานการณ์คือ บุคคลข้างนั้นเดี๋ยวพนักงานแสดงตัวเป็นตำรวจแสดงตัวใส่คำสั่งว่าถือมีดได้ไหมมีด
วันที่สิบสามมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ฝึก
มีดหน่อยพอด
กองร้อยรักษาดินแดน
เอาเอาไงมันมีดที่ใส่วะ
จังหวัดศรีสะเกษ
เอาเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมมาสมศักดิ์ศรี สมมติว่ามีด จะตีแห้งเด้อตาย เฮ้ยว่าจะดีกว่า ต้องกันคน แห้งนะ ถอยไปถอยไป เออ พี่น้องดูนะครับว่าตำรวจเพิ่นสิบอกเพิ่นแสดงตัวแล้วนะครับเพิ่นใส่คำสั่งบอกให้ว่างมีดนะครับ
ของคนเป็นเหล็กนี่แหละ
ตำรวจเลยว่างมีดลง อย่าว่างว่าง โหดโหดไป เออเดี๋ยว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 ถอยอีกไปไกลไปไกล ไม่ใกล้นะ เออ ทีนี้พี่น้องครับ มาโอเคนะ อันนี้สี่เทคนิคการตอบโต้อย่างรุนแรงถ้าเขาเข้ามาแบบมีอาวุธตัวนี้เอาแบบเร็วเลย ไอ้ถ้าเขาสิเตะเขาเขาก็ต้องใส่กันอ่ะมันมันมันจะถ่วงครับ สมมติว่าเป็นมีด ที่ย่างเข้ามาที่ที่มาฟันตำรวจเพิ่นสิสั่งมัน เพิ่นก็สิมี อาวุธที่ใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือใส่กระบอง นี่ ยืดได้หมดได้กระบองนะครับกระบอง เอา สิบไว้ อ่ะด้วย ที่ย่างเข้ามา เพิ่นที่สั่งอีกรอบหนึ่ง บ่เป็นว่านำเลยเลยพี่น้อง ฟังผมดีเด้อ
สู้ก่อนสู้ก่อน สู้จักหน่อยก่อนเดี๋ยวล่ะ
อันเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆนี่มันน่าไปยืนนี่มันโหดกว่านี้นะ แต่ว่าเวลานี้หน่อย เดี๋ยวเปลี่ยนมันจะแรงอ้อมนี่มันได้จับทุกเทื่อหรอก ควบคุมโตนะครับใส่ บิดแขนบิดแขนบิดแขนเอานางลงนอนนอนนอนความเลยนอนความลงไปความลงไปเออ ที่นี่สอนการใส่กุญแจมือหน่อยหนึ่ง ยกขึ้นมา บด โอ้มันตัวใหญ่โพดแขนใหญ่โพด อันนั้น เอาเอาผู้โอเคนะ อันนี้สิเทคนิคการตอบโต้อย่างรุนแรงถ้าเขาเข้ามาแบบมีอาวุธตัวนี้เอาแบบเร็วเลย ไอ้ถ้าเขาสิเตะเขาเขาก็ต้องใส่กันอ่ะมันมันมันจะถ่วงกัน สมมติว่าเป็นมีด ที่ย่างเข้ามาที่ที่มาฟันตำรวจเพิ่นสิสั่งก่อนเพิ่นก็สิมี อาวุธที่ใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือใส่กระบอง นี่ ยืดได้หมดได้กระบองนะครับกระบอง เอา สิบไว้ อ่ะด้วย ที่ย่างเข้ามา เพิ่นสิสั่งอีกรอบหนึ่ง บ่เป็นว่านำเลยเลยพี่น้อง ฟังผมดีเด้อ ที่เป็นช่วงต่อของระดับการใช้กำลังกำลังจากที่ไม่มีอาวุธไปจนกระทั่งอยู่ระหว่างมีอาวุธกับไอ้ไม่มีอาวุธไประหว่าง นั้นก่อนที่จะถึงการใช้ปืนเข้าระงับเหตุนะครับ เมื่อผู้ต้องสงสัยผู้ต้องสงสัยนี่มีมือเปล่าหรือมีอาวุธขนาดสั้นๆนะครับ แล้วก็จะเข้ามาคุกคามเจ้าหน้าที่นะครับสมมติว่าเป็นอาวุธมีดสั้นๆเปลี่ยนไหมเอาพี่เอาตัวนี้ ตัวนั้นมันยาวโพดสูสีกันเกินไปเอาว่างไว้ เอายางเข้ามามีสั้นๆเด้อ มีสั้นๆครับผมอ้าวจะเดินเข้ามาตำรวจจะสั่งก่อน อ้าวค้างไว้เอาค้าง ก่อนพ่อก่อนพ่อก่อนถอยอีกถอยอีกมายุ่งกันมายุ่งกัน พื้นที่ห้องแคบเอา ดู ระหว่างนี้ ดูท่าทาง พี่น้องเบิ่งท่าทาง กระบองยื่นได้หดได้นี่กระบองนี่มันดีแนวไหนให้ว่ากระบองในบ้านเฮาเด้อ ไปหาซื้อไว้เด้อพี่น้อง เวลาเขาไปเฮ็ดงานแบบนี้ดี เบิ่งท่าทาง เพิ่นสิมือข้างนี้มือข้างที่ถือกระบองนะครับจะชี้ไปเพื่อสั่งก่อนอย่าเข้ามา
ตำรวจน้อยว่ามัน ลูกกันผู้ใหญ่พันธุ์
ท่านใด
พัน
เบิ่ง
แดงท่าน้ำ
เบิ่งกระบองมันขนาดตำรวจใจดีซ้ำไหน
นำคุณฐานะตัว
บ่
ขนาดเขาที่ใส่กระบอง
เออ
แต่ว่ามันแม่นบ่
แล้ว
ไอ้หมอนี่นำคุณฐานะแมน
กระบองมันอยู่ข้างหลังเนี่ย เป็นภาพแค่ข้างหลังเพิ่นสิบอกก่อน
แต่ขามันคือๆ
เออคุณฐานะที่นำคุณฐานะ
อย่าเข้ามาถ้ายางเข้ามาอีกตำรวจจะใช้กระบอก
ที่อ้ายเราอยู่อันเฮ็
ต่อไปเป็นไหม คนนั้นย่อมอีก เอาคนนั้นใส่มีดให้เงาเติม ทีนี้ เปลี่ยนสถานการณ์ใหม่ ผู้ก่อเหตุเป็น ผู้ชายนี่แหละถือมีดพอสมควร ตำรวจผู้นี้ถอยมาเราอยู่ตรงนั้น พอ เปลี่ยนใหม่ได้ไหมโจทย์ใหม่เลยเริ่มใหม่ ถือมีดเงาเติม ตำรวจเพิ่นมาเพิ่นมาเป็นทีมจังหน่อยมีอยู่หกเจ็ดคนวันนี้เพิ่นเรียกหลายผมเลยเอามาสองคนพ่อผู้กองมา อันผู้ใดที่มาซอยอีกท่านผู้ใดมาอีกสามคนครับ มา สีใส่ใบงามเขาจับกลุ่มไหน พวกผมพร้อมแล้วไปเอามาเพื่ออัน ไปเอามาเพื่ออันถือยัง เออ ถือตั้งขึ้นไปก่อนตั้งขึ้นโซ่ไปก่อนเออ มาขาดอีกอันนึงครับขออีกหนึ่งคน ขออีกคนหนึ่งผู้ใดที่มา มาเลย เชิญครับ ขอเสียงโตมาเอามาเออได้ได้ แมนแมนแมนมานี่ครับแมนแมนพี่น้องมานี่ไปอ่าสมมติสมมติมาเลยครับ ผู้กองเปลี่ยนสมมติว่าอ่า คุณพ่อเป็นหัวหน้าทีมผู้กองแนะนำ อ่าหัวหน้าทีมที่มายืนอยู่ใกล้คนถือโล่ เอา จริงอ่าผมจะบอกว่าจริงๆแล้วมันแน่นนะครับผมแกล้งทำเพื่อความตลกเฉยๆนะครับ
ว่าแล้วไว้ทิศ
โอ้ยถ้าไปเคาะอีกทีนึงว่ามันสิรุดเบิดบอกว่า โอ้ย อันเอาไปเปลี่ยนเลยนะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนไหม อ่า เอาตั้งไว้ก่อนครับตั้งขึ้นตั้งขึ้นตั้งขึ้น อยากจะบอกทุกคนว่า ทีมนี้เป็นทีมที่จะไป ทีมไม่งามเข้าจับกุมปฏิสั่งก่อนบอกเบิ่ง ยอมบอก ที่ยอมความนี้บ่
ยอมครับนี่บ่ครับ แต่บ่ยอมสิจับนะครับ เห็นบ่ครับข้างหลังนี่ ยอมบ่ครับยอมบ่ ยานบ่ครับ
ถ้าทางผมบอกว่าเขาไม่อยากให้ดอกนอกจากเมีย อ่าพร้อมนะครับเริ่มเริ่มก่อนผมจะอธิบายก่อน อุปกรณ์ที่ควบคุมบุคคลคลุ้มคลั่ง อันดับแรก โล่ ป้องกัน เกิดว่าผู้นี้ บักม่วงหน่อยเวลาบักม่วงหน่อยเขามา วิ่งไปตำรวจปั้งมาเขารับเลยเออ เดี๋ยวบอกอันที่สองยกขึ้นมา เห็นบ่นี่มันเป็นโรงงานนะเขาเห็นอย่าง สมมติว่าผู้ก่อเหตุเมา ย่างกลับมาย่างกลับมาก่อน ย่างกลับมา ย่างกลับมาเลยเออทำไปดันดันดัน ทางบนมาเว็บไปคนละทาง
ครับแสดงการใช้ไม้งาม
นี่ อย่าไปใกล้มันน้ำอีก
ของวิทยากร
อ้าวทางไปแล้วพี่น้องเรื่องนี้ดีไป อุปกรณ์เรานี่นะครับใช้งานต่างกัน อันนี้ก็คือค้ำหน้าอก อันนี้ก็คือ เกี่ยวไปที่แขนข้างที่ถืออาวุธ ส่วนสองอันนี้
ครับตอนนี้อยู่ห้องประชุม
เอาไปขอขา นะครับไอ้ลงหลักการดันหลักการดึงหลักการมีนโอ้หลักการ
กองร้อยรักษาดินแดน
เกี่ยวแขน
ศรีสะเกษ
ตัวนี้เอาไว้ยัง
ครับ แยกไปกันทะลัก
ตัวนี้เอาไว้ตอนที่เริ่มแรก
ครับศูนย์ฝึก
ผู้ก่อเหตุ ตอนที่เขาสั่ง
กองร้อยรักษาดินแดน
ถ้าผู้ก่อเหตุ ชี้เห็นยังก็ตามไอ้ตัวนี้เป็นตัวล่อ
ครับ
เพราะ เขาถือโล่
สาธิตการใช้
ปลอดภัยเป็นหมู่
ไม้งาม
นะครับเห็นบ่
ระงับเหตุ
ลองยางใส่บ้างลองยางบ้างดันไปอีกนิดนึงหน่อย อย่าขาไว้ ที่นี่ตัวนี้ คนที่ถือโล่นี่ต้องเฝ้าแรงเอาโล่นี่มากด มือข้างคนถือ อันนี้ไว้นะครับเราเรียนไม่ได้ก็ตามนะครับ อ่าหาทางมาเอง พ่อนี่กดไว้ผู้นี้เอาออกมาเอาเล็กออกมา หันหน้าไป หันหน้าไปขึ้นเล็กตั้งขึ้น คุ้มกันคนอื่นนะเพราะอย่างถ้าเกิดว่าเป็นคนคุ้มข้างตอนแรกเนี่ยมันคืออยู่ อันไอ้โทรหาใส่ใส่ไปเขียนว่า บางครั้งพอมึงอาละวาดแล้วตอนนี้ตำรวจกำลังมาจับอยู่ ตอนแรกก็ให้แน่หยอกเพราะเมียมันเอ้ยเอ็ผัวกูยังไง ตอนแรกว่าทำไปเลยอาละวาดมานี่เหรอพ่อเห็นตำรวจเห็นผัวมันเนี่ยโอ้ยหักไปเลยพ่อโอ้ยโอ้ยหัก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 คนว่า คนยันคนที่โดนผัว เปลี่ยนมาตำรวจเป็นพี่เลี้ยงซื้อให้เพิ่นจัดการถืออาวุธ ผู้ใดที่เป็นตัวโกง ผู้ใดที่เป็นตัวโกง
โกงคักๆเด้อ สมบทบาทเด้ผู้ซอย
โกงมันมีแต่ผู้จอยเด้
สมบทบาทเด้
ตัวโกงไหม
ครับ
เดี๋ยวผมจะซิเตอร์รอบนี้ เดี๋ยวบอกแห้งเดี๋ยวผมจะหนี เจ้าไปย่องง่ายเลยคนเอาไม้งามมากเจ้าแน่นอนนี่เลย ไปอีกนิดนึงหน่อย อย่าขาไว้ ที่นี่ตัวนี้ คนที่ถือโล่นี่ต้องเฝ้าแรงเอาโล่นี่มากด มือข้างคนถือ อันนี้ไว้นะครับเราเรียนไม่ได้ก็ตามนะครับ อ่าหาทางมาเอง พ่อนี่กดไว้ผู้นี้เอาออกมาเอาเล็กออกมา หันหน้าไป หันหน้าไปขึ้นเล็กตั้งขึ้น คุ้มกันคนอื่นนะเพราะอย่างถ้าเกิดว่าเป็นคนคุ้มข้างตอนแรกเนี่ยมันคืออยู่ อันไอ้โทรหาใส่ใส่ไปเขียนว่า บางครั้งพอมึงอาละวาดแล้วตอนนี้ตำรวจกำลังมาจับอ ตอนแรกให้แน่หยอกเพราะเมียคนนั้นเอ้ยเอ๊ะผัวกูเห็นไหม ตอนแรกว่าทำไปเลยอันว่าปนี่คนนั้นพ่อเห็นตำรวจเห็นผัวมันเนี่ยอุ้ยหักไปเลยพ่อโอ้ยโอ้ยหัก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 คนว่า คนยันคนที่โดนผัวตั้งตั้งแบบผมมาแสดงตัวก่อน วางมีดเขาบอกว่าจับเด้
ผมผู้ใหญ่บ้านนะครับให้ว่ามีลมครับถ้าว่ามีลมผมสิ ใส่ในงานครับได้ครับ
ลองเพลงเขาบ้างเสียงนี้คือเสียงจากผู้ใหญ่บ้าน คือว่า เอาไหมไหม ตั้งเดือนแล้วผมบอกเลย
ผมผู้ใหญ่บ้านนะครับว่ามีลมครับถ้าว่ามีลมผมใส่ในงานครับได้ครับ
เออ
วางมีลมครับ วางมีลม วางมีลมครับวางมีลมถ้าว่าลมใส่ในงานครับได้ครับ วางลงครับวางลงเนี่ย วางมีลมครับวางมีลมเลย
ก็ยอมไปมันก็ยอมไปเลยว่า ฮะ หมื่นบ่
อ้าวขาไว้ก่อนครับขาไว้ก่อน แบบรวดเร็วนะครับ ไม่งามไปแล้ว
กระแจ้งว่าแม่อยู่หันบ่
อันนี้
ยังอันนี้มีบ่
เพิ่นใช้ปืนช็อตไฟฟ้า นะครับอ่ามาดูลักษณะของกระแสไฟฟ้านะครับที่ออกจากปืนช็อตนะครับมันจะมีผลไป ขัดขวางการควบคุมกล้ามเนื้อนะครับทำให้เกิดภาวะไร้ความสามารถของระบบประสาทและกล้ามเนื้อนะครับตำรวจไหม
แม่นเนาะ นะ เก่งเก่ง
ตำรวจไหม
บ้านนี่เป็นไผ
สองคน
ไอ้ไอ้พ่อใหญ่แดง
อ๋อ ผู้กอง
พ่อใหญ่
พี่น้องเบิ่งนะ
แดงพ่อใหญ่
เพราะสุดท้ายแล้วสถานการณ์ขาด
ร่วม อยู่ตั้งแต่มาตัวแม่น
มีเพิ่นจะใส่ครับมีเพิ่นจะมา ปืนไฟฟ้า เพิ่นเอาไปจำไว้แล้ว ครับ สถานการณ์คือผู้ก่อเหตุ ใส่ไม่งามใส่กระป๋องแล้วก็แล้วใส่ไม่งามแล้วก็แล้วบ่ได้เอาลง